มอบหมายให้นายธนิตภูมิถาวร รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการส่งเสริม Soft Power ด้านการท่องเที่ยวให้เกิดการขับเคลื่อนในระดับพื้นที่ กิจกรรมการแข่งขันเรือพายเยาวชน เจ็ด ฝีพาย เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและกีฬาเชิงสร้างสรรค์ของจังหวัดพิจิตร บึงสีไฟ Long Boat Regatta Seven Oar Championship ซึ่งจังหวัดพิจิตร โดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพิจิตร จัดขึ้นระหว่างวันที่ สองถึงสี่ พฤษภาคม สองห้าหกแปด ณ บริเวณบึงสีไฟ ด้านลานจอดรถอาคารพื้นที่ชุ่มน้ำ เพื่อให้จังหวัดพิจิตรเกิดการขับเคลื่อน Soft Power ด้านการท่องเที่ยวและกีฬาอย่างเป็นรูปธรรม เกิดการบูรณาการความร่วมมือทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ตลอดจนเครือข่ายต่างๆ สามารถสร้างการรับรู้ในการประชาสัมพันธ์ แผนการขับเคลื่อน Soft Power ด้านการท่องเที่ยวในระดับพื้นที่ อันจะนำไปสู่การกระตุ้นการท่องเที่ยวของชุมชน รวมถึงเกิดการสร้างภาคีเครือข่ายด้านการท่องเที่ยว และกีฬาที่เข้มแข็งต่อไปในอนาคต ทั้งนี้นางเบญจมาศภูมิถาวร รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพิจิตร นายสิงหราชวงศ์เสงี่ยม รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร หัวหน้าส่วนราชการภาครัฐและภาคเอกชนเข้าร่วมงาน สำหรับการแข่งขันเรือยาว มีทีมเรือยาว เจ็ด ฝีพาย เยาวชนอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี รวม สิบหก ทีมจาก หก จังหวัดได้แก่ เชียงราย พิษณุโลก ลำพูน สุโขทัย อุตรดิตถ์ และพิจิตร ไฮไลท์เป็นการแข่งขันเรือยาวเยาวชน